Fuck you, fuck you very, very much.
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกะหรี่ Channel หรือว่ายิงสู่แห่งเมืองทิพย์นะคะ วันนี้พี่ก็จะมาพูดในเรื่องส่วนของการปรับสมดุลฮีโร่ประจำวันที่ 5 สิงหาคม 2564 ทางเซิร์ฟไทย ว่ามีตัวอะไรบ้าง ถ้าน้องๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวแรกฮีโร่ที่โดน buff นั่นก็คือคีร่านั่นเองค่ะ ความเสียหาย skill 1จะเพิ่มขึ้นมากถึงเท่าตัวกันเลย จาก 50 ถึง 100 บวก 0.2 AP ปรับใหม่เป็น 100 ถึง 200 บวก 0.2 AP ซึ่งมันเพิ่มขึ้นเท่าตัว พี่คิดว่าทำให้คีร่าจะกลับมาติด meta แน่นอนค่ะ เพราะว่า skill 1แรงขึ้นเท่าตัวเลย ในส่วนต่อมาตัวที่โดน nerf ได้แก่สกัด พี่มองว่าสกัดมันอ่อนนะตอนนี้ ยิ่งไปปรับให้มัน nerf ก็คือมันโดนในเรื่องของ passive เพิ่ม Max HP มันลดลงจาก 6% ถึง 20% เป็น 10% ทุกเลเวล ulti หากสังหารศัตรูจะฟื้นฟู 6% ถึง 12% ของ HP ที่เสียไป ปรับใหม่เป็น 4% ถึง 8% ของ HP ที่เสียไป ซึ่งมันน้อยมากสำหรับพี่นะ พี่คิดว่าสกัดน่าจะตกไปเลยแหละ ต่อมาจะเป็นการปรับสมดุลฮีโร่ นั่นก็คือลาวิล skill 2 จะ cooldown นานขึ้น ในช่วงต้นเกม cooldown จะเริ่มนับหลังจากใช้ skill 3 วิ หรือกันสถานะสำเร็จ ก็คือเอาเอฟเฟกต์ติดคีแล้วก็ลดความเร็วศัตรูลงออกไป จากนั้นเพิ่มเอฟเฟกต์โล่ป้องกัน skill 1.5 วิ หากป้องกันสำเร็จแล้วก็จะเป็นอมตะ 0.25 วิ มันจะปรับใหม่เป็นป้องกันสถานะ 1 ครั้ง ภายใน 3 วิ หรือว่า CC นั่นเองค่ะ หากเราป้องกันสำเร็จ มันจะทำการป้องกัน CC เพิ่มไปอีก 0.5 วินาที skill เก่าเพิ่มความเร็ว 60% เป็นเวลา 1.5 มันจะปรับใหม่เป็นเพิ่มความเร็ว 20% เป็นเวลา 3 วินาที แล้วก็ป้องกันสถานะลดความเร็วด้วยค่ะ skill ที่ 2 มีการเพิ่ม passive ใหม่นะก็คือโล่ดูดซับความเสียหาย 200 บวก 60 ต่อเลเวลบวก 0.8 AD หากป้องกันสถานะสำเร็จเอฟเฟกต์โล่และเพิ่มความเร็วจะหายไปทันทีนั่นเองค่ะ กลับมาในส่วนของนินจาโคโนฮะของเรานะคะ โดนอะไรไปบ้างนะคะ การโจมตี ปกติก็คือไม่สามารถชิ่งไปโดนฮีโร่ได้นะคะ โดน buff ในส่วนของ skill 1นะคะ จะแรงขึ้นจาก 125 บวก 20 ต่อเลเวลบวก 0.25 AD ปรับใหม่เป็น 150 บวก 15 ต่อเลเวลบวก 0.25 AD cooldown ปรับใหม่เป็น 5 วิตลอดค่ะ ในส่วนของ skill 2นะคะ ระยะการทำงานของ skill ติดตัว เพิ่มขึ้นจาก 5 เมตรเป็น 6 เมตร ก็ถือว่าจะทำให้ฮายาเตะมีความน่าเล่นมากขึ้นนิดนึงนะสำหรับพี่ว่า คือมาถึงเทลอันนานะคะ เทลอันนาโดนอะไรบ้างนะคะ passive ก็คือตัวเดิมเนี่ยต้องอยู่ใกล้พันธมิตรของเรานะคะ ถึงจะเพิ่มพลังโจมตี 8% แต่ตัวใหม่ก็คือเพิ่มพลังโจมตีเลย 3.2 คูณเลเวลแล้วก็บวกอะไรนะ 0.2 AP นี่แหละ แล้วก็ skill ที่ 1 ความเสียหาย กายภาพ 1.0 AD โบนัสความเสียหาย 125 บวก 20 ต่อเลเวล แล้วก็คูณด้วย 0.15 AD cooldown จาก 8 วิเหลือ 5 วิ เริ่มนับ cooldown หลังจาก skill สิ้นสุด แล้วก็นำเอฟเฟกต์ลดความเร็วศัตรูออกนะคะของ skill 1 ซึ่งพี่ถือว่ามันแย่มากทำให้เทลแอนนัทมีสิทธิ์ที่จะโดนล้วงได้ง่ายขึ้น และในส่วนของ skill 2 นะคะ จาก slow 40%เพิ่ม slow ขึ้นมาเป็น 40-60% แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตี 20% 1 วิ ปรับใหม่เป็น 30% 2 วิ ในส่วนของ cooldown skill 2 จะเพิ่มขึ้นนะคะ ในส่วนของ skill 3 cooldown จะลดลงในช่วง late game 5 วิ ระยะ skill ไม่มีผลต่อความเสียหายและระยะเวลา stun ก็คือพี่จะอธิบายง่ายๆ ก็คือตั้งแต่ตอนเดิมใช่ไหม เทลอันนาร์แบบว่าเวลามันยิงของ skill 3อ่ะ ถ้าสมมุติมันโดนใกล้มันก็จะ stun แป๊บเดียว แล้วก็ถ้าโดนไกลเนี่ยก็จะ stun นาน และความเสียหายถ้าสมมุติเรายิงใกล้มันก็จะความเสียหายนิดเดียว ถ้าสมมติเรายิงโดนไกลขึ้นความเสียหายมันก็จะมากขึ้น แต่การปรับใหม่นี่คือจะใกล้หรือไกลก็คือมีค่าเท่ากันหมด และ stun เป็นเวลา 1.25 วิ ก็คือหากถูกขัดจังหวะ skill นี้จะเหลือ cooldown เพียง 3 วินาที มาในส่วนของ Violet ก็คือค่าสถานะพื้นฐานระยะเวลาการโจมตีจาก 1 วิ จะเหลือ 0.8 passive skill 2 และ ulti จะไม่ลด cooldown ให้ skill 1 อีกต่อไป skill 1 cooldown จาก 5.5 วิ เหลือ 4 วิ เริ่มนับ cooldown หลังยิงออกไป เพิ่มความเร็ว 50% ลดเหลือ 30-50% แล้วก็การโจมตีปกติครั้งถัดไปจะไม่เบาลง 0.8 AD ปรับใหม่เป็น 1.0 AD หรือก็คือแรงขึ้นนั่นเองค่ะ ระยะเวลาของ skill จาก 5 วิเหลือ 3 วินาที ระยะเวลาการโจมตีบวก 0.066 วินาที ระยะการโจมตีลดลง 0.5 เมตร ความกว้างของกระสุนลบ 1 เมตร ก็คือไวโอเลตจะสามารถกลิ้งยิงได้ใกล้ขึ้นนั่นเองค่ะ กลับมาในส่วนของ ulti ของไวโอเลต ulti ของไวโอเลตจะเบาลง แล้วก็ cooldown นานขึ้น หากถูกขัดจังหวะก็จะเหลือ cooldown เพียง 3 วินาทีเหมือนเทลแอนนัสเลยค่ะ แต่ว่าจะมาเพิ่มความเสียหาย HP ที่เสียไปจาก 10%เพิ่มเป็น 10-20%ความกว้างของกระสุนบวก 0.5 เมตร หรือก็คือไกลขึ้นมานิดนึง แก้ไขระยะการระเบิด มาในส่วนของเทพเจ้ายอนนะคะ passive ปรับความเสียหาย 0.28 AD เมื่อเลเวล 4 7 10 13 เพิ่มเป็น 0.1 ความเสียหายจริง 1% Max HP ปรับใหม่เป็นความเสียหายกายภาพ 2% คูณบวก 1% ทุก 150 โบนัสกายภาพ สามารถติด critical ได้ นำความเร็วเคลื่อนที่หลังจากใช้ skill ออกนะคะ ในส่วนของ skill ที่ 1 นะคะ ความเสียหายจะเพิ่มขึ้น เอา stun ออกนะคะ ปรับใหม่เป็นลดความเร็ว 25%เป็นเวลา 2 วินาที cooldown จะลดลง ในส่วนของ skill 2 นะคะ จะถูกเปลี่ยนเป็น ultimate เก่า หรือก็คือ Feel the Sun นั่นเองค่ะ ความเสียหายจะเป็น 7% HP ที่เสียไป ปรับใหม่เป็นสามารถผลักศัตรูที่อยู่ในระยะประชิดออกไปได้ cooldown จะ 15 วินาที นั่นก็คือ skill ที่ 2 ของยอนสามารถผลักตัวที่จะล้วงเราได้นั่นเองค่ะทำให้ยอนโดนล้วงได้ยากขึ้น ก็คือนำความเสียหายต่อ creep และ monster ป่าที่ลูกธนูพุ่งไปใส่ออกค่ะ ก็คือมันจะทำให้ยอนไม่สามารถใช้ลูกธนูยิงลาด buff ฟ้า buff แดง หรือว่า Dark Slayer ได้เหมือนแต่ก่อนนะคะ และในส่วนของ skill 3 ของยอนนะคะ ก็คือ skill 2 แบบเดิมนั่นเองค่ะ แล้วก็เพิ่มความสามารถนะคะ เปิดแผนที่ในบริเวณที่วงเวทเคลื่อนที่ไป cooldown เริ่มต้นที่ 40 วิค่ะ ก็คือแก้ไข bug คาเฟนี่นะคะ ก็คือในขณะที่พุ่งไม่สามารถยิงเลเซอร์ได้ ตอนนี้ก็สามารถยิงเลเซอร์ได้เป็นปกติแล้วจ้า ทำการแก้ไข skill 2 ของโจ๊กเกอร์บางครั้งไม่สามารถล้างสถานะลดความเร็วได้นั่นเองค่ะ กดติดตามไว้หากมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวพี่จะรีบมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ